ส่วนของผมที่ผมรับผิดชอบอยู่เนี่ยผมก็เป็นหัวหน้างานโครงการพระราชดำริ ต่อมานะครับโรงเรียนเนี่ยก็ได้รับเอาแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเข้ามาใช้ การนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเข้ามาใช้ในโรงเรียนเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการขับเคลื่อนทั้งระบบนะครับ ผมเองในฐานะที่ครูผู้สอนเนี่ยก็มองเห็นปัญหาว่าการที่เราสอนศิลปะเนี่ยถ้าเกิดเราสอนแบบเดิมๆนะครับโดยการที่ให้ครูเนี่ยให้นักเรียนทำงานประกวดเด็กเพื่อเป็นตัวแทนในการที่จะพัฒนานักเรียนหรือโรงเรียนเนี่ยให้ก้าวหน้าเนี่ยมันก็อยู่ที่กระดาษอย่างเดียวนะครับเด็กทำงานมา ทำเสร็จปั๊บ เด็กก็ด่าครูไปครูก็พอใจอืมสวยมากเสร็จแล้วก็วางทิ้งไว้นะครับเด็กทำมากี่ครั้งกี่ครั้งก็ทิ้งอยู่ที่กระดาษมันไม่ได้เข้าเนื้อเข้าตัวมันไม่ได้อยู่ที่จิตใจของเขาแต่จริงๆแล้วศิลปะเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ศิลป์มันเป็นเรื่องของสุนทรียภาพมันเป็นเรื่องของศิลปะปฏิบัตินะครับมันเป็นเรื่องของศิลปะวิจารณ์มันมีองค์ประกอบเยอะมากสำหรับการที่จะให้นักเรียนไปสู่เป้าหมายก็คือเรื่องของสุนทรียภาพก็คือความสุข ทำยังไงถึงให้นักเรียนมาเรียนรู้แล้วมีความสุขการที่ให้นักเรียนมีความสุขเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าครูสอนเก่งอย่างเดียวมันจะต้องมีการจัดบรรยากาศมันจะต้องมีการจัดกิจกรรมมันจะต้องมีวิธีการหลอกล่อเพื่อที่ให้นักเรียนเนี่ยเขาเชื่อบางทีนักเรียนคิดไม่ออกทำไม่ได้เนี่ยครูก็จะต้องบอกว่า ควรจะเริ่มต้นยังไงในขณะเดียวกันเป้าหมายของศิลปะคือสุนทรียภาพ นะครับ มาดูที่เศรษฐกิจพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับเป้าหมายสุดท้ายของเศรษฐกิจพอเพียงหลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องของสามห่วงสองเงื่อนสี่มิติแล้วเนี่ยสุดท้ายก็คือเรื่องของความสมดุลและก็ยั่งยืนมันเป็นเป้าหมายเดียวกันของศิลปะที่อยู่ในสุนทรียภาพ เศรษฐกิจพอเพียงคือความสมดุลยั่งยืนมีความสุข เพราะฉะนั้นสองเรื่องเนี่ยถ้าเราเอามาเทียบเคียงกันแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกัน ทีนี้จะทำอย่างไรถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปดูงานวิจัยเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าการจัดบรรยากาศแหล่งเรียนรู้เนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการพัฒนาคุณภาพของนักเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมาธิไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องบรรยากาศอะไรก็แล้วแต่พฤติกรรมที่นักเรียนเนี่ยเขาจะอ่อนโยนลงเนี่ยใช้เรื่องของแหล่งเรียนรู้กับสุนทรียภาพกับความสุขพวกนี้สามารถที่จะกล่อมเกลาเขาได้ ผมก็เลย นำเอาความรู้ตรงนี้ เอามาพัฒนาก็คือเลือกสถานที่ที่ในโรงเรียนที่มัน แย่ที่สุดนะครับเป็นป่ารกๆเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราได้มาโดยการที่มันสวยงามแล้วพร้อมแล้วเนี่ยมันจะไม่มีคุณค่าเท่าไหร่ไม่เหมือนกับที่เราทุ่มเทหรือเราทำงานด้วยมือของเราเอง เราก็ค่อยๆทำจากสิ่งที่มันไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะครับจนกระทั่ง มันมีความงามจากการที่เรามีความอดทน เห็นต้นไม้เขาขุดทิ้งเราก็เตรียมหลุมเอาไว้สำหรับเอามาปลูกเขาสั่งหญ้ามาเหลือๆเราก็เตรียมพื้นที่ไว้สำหรับเอามาปลูกเงินประจำตำแหน่งเงินเดือนเราก็ไปหาต้นไม้ใบหญ้าเอามาปลูกมันก็จะเกิดความเพิ่มพูนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจากหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมโดยการที่ให้เขาเนี่ย จัด สวนนะครับจัดมุมต่างๆให้เขาเอาศิลปะหลักของศิลปะแทนที่จะวาดรูปในกระดาษเนี่ยให้เขาเอาแหล่งเรียนรู้ที่เขามีอยู่เนี่ยให้เขามีส่วนร่วมนะครับจากสวนธรณีวิทยาเป็นเจ้าของต้นไม้เป็นคนจัดห้องน้ำแสดงว่านักเรียนเนี่ยเขาก็เริ่มเอาศิลปะที่มีอยู่ในตัวของเขาในวิชาของเรากับหลักความพอประมาณมีเหตุมีผลมีภูมิคุ้มกันเอาไปใช้กับตัวเขาเองเอาไปใช้กับที่บ้านเอาไปใช้กับในห้องเรียนเพราะฉะนั้นเวลาที่เด็กมาเรียนรู้ในเรื่องวิชาศิลปะเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเรียนรู้จากสิ่งที่มันอยู่รอบๆตัวของเขา เขาสามารถจะเอาวิชาของเราเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปใช้กับการที่เขาเนี่ยเอาไปใช้กับที่บ้านอันนี้คือสิ่งที่ เมื่อหลังจากที่เขาได้รับสิ่งต่างๆเหล่านี้จนกระทั่งเขาเขา ซึมซับเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะเกิดวิถีพอเพียงซึ่งวิถีพอเพียงเนี่ยมันเป็นจุดสุดท้ายของการที่เราเรียนรู้เรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพราะฉะนั้นการที่จะให้นักเรียนมีวิถีพอเพียงเนี่ยเราก็จะต้องเริ่มต้นจากขั้นตอนก็คือค่อยๆให้เขาไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้ยัดเยียดจากการที่เขาจะต้องรู้เรื่องหลักปรัชญานะครับบางทีงานที่เขาทำอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขาทำอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราเขายังไม่พร้อมที่จะรับเราก็พยายามที่จะให้เขาทำไปก่อนแล้วก็ค่อยๆบอกเขาที่หลังว่านี่คือเป็นเรื่องเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเล่าของผมเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเล่าที่ต้องผ่านจากประสบการณ์ตรงนะครับก็เลยมีเวลาน้อยนะครับก็คงขอสรุปเพียงเท่านี้นะครับสุดท้ายนะครับมีคำกลอนที่ผมใช้กับการที่อยู่โรงเรียนก็คือศิลปะศึกษาดีมีในสวนมากมายล้วนนำไปใช้ให้สร้างสรรค์ องค์ความรู้ในชีวิตเชื่อมโยงกันบูรณาการพอเพียงเคียงคู่ไทยขอบคุณมากครับ